ไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้วเหรอ
กูแค่ถือเฉยๆอ่ะใครจะเล่าอ่ะถ้าไม่เล่าเราจะได้ออกไปชนภัย
ใครใคร ใครเล่าพี่ขันอ่ะ
<laughs> เราจะได้เลิกเขาเที่ยงคืนกว่าแล้ว
งั้นขอเรื่องสั้นๆของเจ
สั้นๆพอ
๊ ละกัน
เรื่องนี้มีอยู่ว่า 35 เซนติเมตร
สั้น
ทำไมเหรอมันสั้น แน่
ๆอืม
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อืมเกือบฮาแล้ว ได้
แล้ว
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ไหน
ยิ้มมุมปาก
เพื่อน
บนหัว <chuckles> โทษ ๆ ๆ
อ่าโอเค ก็จะย้อนไปเมื่อตอนเจ้เนี่ยสมัยเจ้เรียนมัธยมโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในเขตบางละมุงเอกชน
โรงเรียนหนึ่ง ขอโทษ
อ่า สมัยนั้นเจ้น่าจะอยู่ช่วงประมาณมหนึ่ง
เขาอินแน่
ทีเนี้ยโรงเรียนเนี่ย แต่โรงเรียนก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำ อืม เป็นเรื่องที่แบบรุ่นพี่เขาก็เล่าๆกันมาแบบเออ เข้าห้องน้ำก็แบบระวัง หรือไม่ก็แบบมันมีเสียงอะไรแปลกๆก็อย่าไปทัก อ่ะเจก็ไม่ได้เชื่อคิดว่าเขาล้อกันเล่น มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเจ้เนี่ยตามประสาผู้หญิงเนาะก็ จะเรียกเพื่อนผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำด้วยกัน เออแบบเออไปห้องน้ำด้วยกันไหมนู่นนี่นั่นก็ชวนไปกัน แล้วทีเนี้ยเจ้เป็นฝ่ายที่เข้าห้องน้ำมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองห้องเท่านั้นเป็นห้องน้ำที่เขาเพิ่ง เปลี่ยนใหม่เมื่อก่อนเป็นห้องน้ำชาย เปลี่ยนฝั่งนั้นอะ ฝั่งทางขวาเป็นห้องน้ำหญิงและฝั่งซ้ายเป็นห้องน้ำชายแทน ซึ่งงงมากทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยน แล้วก็เมื่อก่อนนั้นอะห้องฝั่งเนี้ยจะปิด เจ๊ก็ต้องลงไปชั้นสอง อ่ะลืมเล่าไปก็คือห้องน้ำที่เจ๊เข้าเนี่ยคือชั้นสาม แล้วก็คือเจ๊ก็ทำภารกิจส่วนตัวอยู่ แต่ทีเนี้ยห้องข้างๆอะ มันมีคนราดน้ำ อืม แบบราดเลยแบบราด แบบนั่งยองอะราดแบบราดแรงเลยเจ๊ก็เอ๊ะหรือว่าเพื่อนวะแต่เผอิญเพื่อนเพื่อนเจ๊ตอนนั้นน่ะ นางอ่านนิยายอยู่หน้าประตูห้องน้ำ คือเราก็จะได้ยินเสียงนางเก็ตไหมนางก็จะเล่าแบบอ่านนิยายของนางอะเพราะเจ๊บอกให้นางอ่านเสียงดังๆเพื่อที่จะได้รู้ว่านางอะอยู่ทิศไหน
ยังอยู่เออแล้วยังอยู่กับเราด้วย
ใช่ ใช่ แล้ว เจ๊ก็เช็คเพื่อนเจ๊ก็ยังอยู่หน้าประตูอะมันไม่มีใครเข้าห้องน้ำมาเจ๊ก็แบบ เจ๊ก็แบบรีบเลย แล้วออกมาแบบรีบเปิดประตูออกมาดูเลย แล้วเพื่อนเจ๊ก็ยังยืนอยู่หน้าประตูอยู่แล้วมันก็ทำหน้าเหวอวะอะไรเหรอมึง เป็นอะไรเหรอมึงรีบออกมาทำไม แล้วมันเห็นคงเห็นหน้าเจ้ซีดมั้งเจ้ก็แบบ อ๋อ เออเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือประเด็นคือเรายังทำธุระไม่เสร็จ แล้วถ้ามันวิ่งหนีไปแล้วใครจะอยู่กับกู ก็ออกเฮียแหละแต่ก็อยากให้มันอยู่ก่อนเก็ตว่า ก็ถ้ามันไปแล้วใครจะอยู่กับกูก็เลยแบบเออไม่มีอะไรแล้วเจ๊ก็ทำธุระให้เสร็จแต่ในระหว่างนั้นอะความรู้สึกคือห้องนั้นเหมือนมีคนอยู่
อืม อืม
ห้องข้างๆอะ พอเจ๊ทำธุระเสร็จเจ๊เลยเปิดประตูอะประตูห้องน้ำมันปิดอยู่นะแบบปิดสนิทเลยนะเจ๊ก็เลย ผลักอะผลักแรงๆอะห้องนั้นไปดูห้องนั้นเป็นห้องที่โสโครกที่สุด ใช้คำนี้ได้เลยแต่ไม่ได้โสโครกจากสิ่งปฏิกูลนะโสโครกจากแบบความเก่าอะความที่ไม่มีคนใช้อะแก
ไม่มีคนมาทำความสะอาด
น้ำแม่งขอดอะ
อ่า
ใช่น้ำแม่ง ขอดอะ ก็แบบอ้าว
อืม
เนี่ยแล้วใครราดน้ำ ห้องข้างๆไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีห้องน้ำไหนแล้วมันมีแค่สองห้องนี้เท่านั้น ก็แบบ อืม กูโดนแล้ว แล้วพี่ก็เดินจากมึงมามึงไป กูโดนแล้วไอ้เหี้ยแบบแล้วเดินอย่างไวเดินกลับห้องกันอย่างไวเลยแล้วเจ๊ก็เลยไปหาข้อมูลถาม ภารโรงเลยเพราะว่าเจ๊สนิทกับภารโรง
โอ้โห
เจ๊ก็เลยถามว่า เออลุงเนี่ยเจออย่างนี้ เขาบอกชั้นสามใช่ป่ะ อ่ะเออใช่ใช่ ก็เลยแบบคนสนิทกันอะเนาะก็เลยเล่าให้ฟัง เขาเล่าว่า สมัยก่อนนานมาแล้วตอนที่ พ่อของผอเนี่ย พ่อของผอเจ้าของโรงเรียนเนี่ยท่านหนึ่งเขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะชอบเป็นคนรักความสะอาดชอบมาทำความสะอาดถูตามพื้นเช็ดล้างห้องน้ำขัด สมัยตอนแบบโรงเรียนยังเพิ่งเริ่มต้นแรกๆมีอาคารนี้เป็นอาคารแรก แล้ววันหนึ่งเขาเหมือนเกิดอาการวูบ เขา ลื่นห้องน้ำและเหมือนแบบวูบไปเลยอะ แล้วก็เสียชีวิตณห้องน้ำชั้นสามตรงนั้นเลย
อืม
เจ๊ก็ อ๋อแบบภาพแม่งแฟลชแบ็กขึ้นมาเลยอ๋อ สะอาดจัดเนี่ยลาดห้องน้ำด้วยก็แบบ
อืม
อืมก็ นั่นแหละแล้วคือ ระยะเวลามันผ่านมาหลายปีมากๆแล้วนะ เขาก็ยังวนเวียนอยู่อย่างนั้นอยู่อะ เออ
เหมือนว่าจิตสุดท้ายเนาะ
ใช่จิตสุดท้ายจิตสุดท้ายเขาอยู่ตรงนั้น คือแบบคนแบบทำความสะอาดเขาก็จะทำความสะอาดอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
ใช่แต่โชคดีที่เจ้ได้ยินแค่เสียงยังไม่เห็นตัว โชคดีมาก
อืม
โชคดีมากๆเห็นตัวอาจจะช็อกได้เหมือนกัน
อืม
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 แล้วก็ไม่ได้เงยหน้ามองเพดานด้วยเพราะเราก็ดูหนังมาเยอะเราก็เสี่ยง
จะ
ใครไม่จะมาเกาะตรงขอบประตูขอบกำแพง
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะเข้าห้องน้ำพี่บอยไอ้เหี้ย
<laughs>
เออ
จะเอ๋
เนี่ยแหละเรื่องสั้นๆของเจแต่โรงเรียนเจอะมีเรื่องเล่าเยอะเจก็เจอมาเยอะ
เรื่องสยองสองบรรทัด
ใช่ คือเจเจอมาเยอะมากในเรื่องโรงเรียนแบบ เจ
อันนี้
อยู่แบบนาฏศิลป์ก็เจอ
อืม
อ่า เหมือนตอนแบบช่วงเย็นๆเขาจะ รำอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม
ซ้อมล
แล้ว ใช่รำนาฏศิลป์ เจอยู่ดนตรีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาแต่ใช้ห้องร่วมกัน อยู่ชั้นสี่ มันจะมีห้องหนึ่งที่ปิดตายคือโซ่เนี่ยจะล็อกเอาไว้อาจารย์พี่ก็จะบอกว่าถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรอย่าเข้ามาห้องนี้ถ้าจะเข้ามาต้องแจ้งผมก่อน เจ้ก็ไม่ยุ่ง
อืม
แต่ว่าเจ้ก็ซ้อมวงดนตรีช่วงเย็น มันก็เย็นอ่ะเนาะก็ไม่ค่อยอยากกลับบ้านมันก็โพเพช่วงประมาณแบบ6 โมงอยู่กันไม่กี่คน ทีเนี้ย เจ้อะ ก็ แบบทำธุระอยู่ในห้องเพื่อนๆแต่ละคนก็เริ่มเก็บของแล้วอีกคนนึงก็ไปเข้าห้องน้ำอีกคนนึงก็แบบไปเอาของห้องตัวเองมีเจ้อยู่คนเดียวในห้องณตอนนั้น ทีเนี้ยมันเหมือนมีลมพัดมาแกลมแบบวูบอะ วูบอะแล้วประตูห้องก็ปิดปั้ง หลังจากถึงห้องประตูปิดปังเจ้ได้ยินเสียงเหมือนโซ่ เหมือนโซ่อะ คนโซ่ลากอะลากกับพื้นอะ คลืด คลืด คลืดอย่างเงี้ย อ่า แต่คือเท่าที่มองอะมันไม่เห็นใครเจ๊ก็รีบแบบงึกหน้าไปมองเอ๊ะใครวะใครวะเพื่อนมายังวะแต่ประตูห้องมันปิดไง แต่ได้ยินเสียงอะผ่านจากประตูห้อง แล้วคือน่าจะเป็นจังหวะดีของเจ้ด้วยแหละที่ผ้าม่านมันปิด เลยไม่เห็นว่าไอ้คนที่ล่ามโซ่อยู่ข้างหน้าคือใคร
อืม
แต่เสียงโซ่ออกมาแต่โคตรผิดสังเกตเลย เพราะว่าเวลานั้นมันไม่มีคนมานั่งเล่นล่ามโซ่กันอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
อืม
ใช่ แล้วห้องเนี้ยคือแบบมันมีอะไรแปลกๆเยอะอย่างว่าเนาะห้องดนตรีห้องนาฏศิลป์อะไรพวกเนี้ยเราเลี่ยงกันไม่ได้อยู่แล้ว อืม
อืม
แต่โชคดีที่ไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตน แต่คนอื่นนะเจอ อืม ก็มีประมาณแค่เนี้ยแหละอืม
ไอ้ต้าหายพี่
เยี่ยว
เยี่ยว
เนี่ยเล่ากันเสร็จเนี่ยผมแต่งเรื่องเสร็จพอดีแล้วเออสบายละ
โอ้ เรื่องแรกนี้ให้สามกะโหลกเลยนะ
เฮ้ยเรื่องนี้ผมให้ 3.5
ของผมพี่จะให้แบบ5กะโหลกแบบ10กะโหลกเลยพี่
จุดนั้น
กูเพิ่งแต่งตะกี้นี่เลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวปิดไลฟ์กันแล้วก็นอนนะครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
แม่เย สัตว์
<laughs>
ครับ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปลาหาเม่ไอ้สัส
ไม่ใช่กูพี่
เจ๊
คันเลยครับ
เอาเหรอ
เจ๊ เจ๊กะจะไปเจ้านี่เดินกลับมา
ไอ้เหี้ยระเบิดผ่านหน้ากูเลย